โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 26 เดือน 11 แล้วนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ เราวิเคราะห์บอลในคู่ของโลโคโมทีฟมอสโกนะครับผมพบกับลาซิโอนะครับ ก็เป็นฝั่งของลาซิโอชนะไป 3-0 นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ใครที่ตามไปก็รับทรัพย์กันไปเต็มๆทุกราคาเลยนะครับ ไม่ว่าจะสูงแรกสูงเต็มหรือว่าเต็งลาซิโอนะครับผมก็ได้ทุกราคาเต็มๆเลยนะครับ เน้นๆเลยลาซิโอเมื่อวาน โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะไปวิเคราะห์บอลในแชมเปี้ยนชิพนะครับผมเป็นคู่ของเวสต์บรอมนะครับพบกับฟอเรสต์นะครับผมก็เตะเวลาตี 3นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งเวสต์บรอมกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับ สำหรับเวสต์บรอมนะครับทำได้1 2ทำได้แค่2ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับสำหรับเวสต์บรอมนะครับผม2ประตู ส่วนฟอเรสต์นะครับผมนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมทำได้1 2 3 4 5 6ทำได้6ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับ เยอะกว่ามากๆเลยนะครับโอเคต่อไปก็อันดับกับคะแนนนะครับมาดูอันดับกับคะแนนนะครับเวสต์บรอมอยู่อันดับ3นะครับคะแนน33นะครับผม อันดับ3คะแนน33นะครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมอันดับ13คะแนน24นะครับอันดับ13ครับคะแนน24นะครับผม โอเคครับเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันเลยสำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของเวสต์บรอมนะครับเปิดออกมาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับผม 0.5 ควบ1นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำที่2ลูกครึ่งนะครับผม โอเคก็เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับทีมต่อรองครึ่งควบลูกครับผมสูงต่ำ2ลูกครึ่งนะครับ โอเคครับกดวิเคราะห์เลย โอเคครับสำหรับผลการคำนวณคู่นี้นะครับผมก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็ให้ออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงที่ 64% เองนะครับสูตรก็แนะนำให้เล่นต่ำนะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของทีมเยือนนะครับผมมีอยู่ 43% นะครับส่วนเวสต์บรอมมีอยู่ 40% นะครับผมก็ห่างกันนิดเดียวเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันของทั้ง2ทีมนี้สักหน่อยนะครับผมมาดูสถิตินะครับผมในแมตช์ล่าสุดก็เสมอกันไปนะครับ 2-2 นะครับผมส่วนแมตช์รองมาก็เป็นทางของเวสต์บรอมนะครับชนะไป2-1นะครับผมส่วนมากก็จะเสมอกันนะครับผมจากสถิติที่เคยเจอกันมานะครับ โอเคครับกลับมาที่โปรแกรมของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับให้เล่นไปที่ต่ำนะครับผม ว่าราคาสูงเต็มเวลาไม่น่าจะเล่นได้นะครับก็ไม่ต้องเล่นดีกว่านะครับสำหรับราคาสูงเต็มนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็แนะนำให้เล่นไปที่ทีมเยือนนะครับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ดีกว่านะครับราคารองด้วยนะครับผมว่าน่าจะไม่แพ้นะครับสำหรับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ นะครับผมจากสถิติมาก็ค่อนข้างที่จะเสมอกันนะครับแล้วก็สูตรให้ไปทาง ฟอเรสต์ ด้วยนะครับผมลอง ผมว่าสบายๆเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะผมถ้าชอบก็ตามมาได้นะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะครับผมวันนี้ไม่แนะนำสูงนะครับผมแล้วก็เล่นเต็งไปที่ทีมเยือน นอตติงแฮม ฟอเรสต์ นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ